ขอรายงานตัวแอนเนตดูดิ โยนเกมนะครับ ก่อกวน แล้วก็ก่อกวน แล้วก็เลือกเป็นอ่าไม่ให้ความร่วมมือนะครับ รายงาน ปึ๊บลบสี่ <laughs> เดี๋ยวลองทาชิอีกตัวหนึ่งดิ ทาชิรายงานนะครับ เป็นโยนเกมนะ แล้วก็ก่อกวนนะครับ ตัวนี้เลือกเป็นตบตานะ แล้วก็รายงาน ลบอีกสี่ <laughs> จะบ้า เดี๋ยวขอตัวของแวนดิ โยนเกม ก่อกวน ตัวนี้ตบตาแล้วกันปึ๊บลบอีกสี่เอ้ยทีมกู เดี๋ยวลองตัวโล่อีกตัวหนึ่งดิอย่าบอกว่ามึงติดทั้งทีมอะก่อกวนตบตา รายงานครับผมปึ๊บโอเค ตัวโล่ไม่ติดนะ เดี๋ยวขอลองตัวของ ยู เอ ฝั่งตรงข้ามดูดิ โยนเกมก่อกวนตบตาฮะ รายงาน โอ้โห จะบ้ากับเกม นี่แรงไทยเหรอ เอาเลยครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม ROV นะครับผมซึ่งผมทำการเก็บ rank ตั้งแต่ rank มาเนี่ยตั้งแต่ Commander สองนะครับจนถึง rank Con หนึ่งดาวนะครับนี่ก็เป็นประวัติการเล่นของผมนะซึ่งผมเล่นแต่เคนนะครับเมื่อวานเนาะก็ประมาณ สิบเอ็ด เกมนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ทั้งหมด สิบเอ็ด เกมนะครับซึ่งใครแตกมาเกมหนึ่งก็ เราชนะประมาณ สิบ เกมนั่นเองนะครับผมจะเล่นเคนเนาะซึ่งผมเนี่ยเป็นอดีตเคนเม็ดส้มนะครับและในเกมนี้ผมจะมากดโซโล่ให้ทุกคนดูนะครับว่า rank ไทยในปัจจุบันนี้ยังตึงเหมือนเดิมหรือเปล่านะ มาเมื่อเราหาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ draft เคนมาเป็นตัวสุดท้ายเลยในตำแหน่ง assassin นะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวของ ยู เอ ลาวิวเอเรนดอร์อารัมแล้วก็ตัวของยีน่านะครับไม่มีตัวละครไหนเลยนะครับที่มีความสามารถในด้านการเปิด map นอกจากของ sup นั่นเองใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆ
ใครที่กำลังมองหา skin สวยๆ ฮีโร่แบบครบๆนะครับ ที่เพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น การันตีผู้ติดตามจริงมากกว่า สองแสน คน อย่าลืมแอดมินต้น ที พี เซเว่น
ก็เข้าสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทีมผมนี่มีแค่เราเนี่ยที่อยู่ rank Con ฝั่งตรงข้ามที่ตัวตึงก็น่าจะเป็นตัวเอเลนดอร์นะ skin แบบทัชชิโดนะครับผมแล้วก็ลาวิวตัวที่เพิ่ง buff มาใหม่เนี่ยมีตัวล้วงอย่างยีน่าด้วยนะครับมา
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ invade buff แดงฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับซึ่งตอนผมมาเล่นเมื่อวานในตัวเคนเมื่อวานไว้ทุกคนคือผมติดหลานหลิงจาก เอช โอ เค มาใช่ไหมซึ่ง เอช โอ เค อ่ะเวลามันจะ wind walk อ่ะมันต้องกด skill ที่สี่นะครับส่วนของ ROV เนี่ยมันต้องให้ passive ทำงานมันถึงจะ wind walk ประมาณ เจ็ดถึงแปด วิเลยมั้งกว่าจะ wind walk ได้นะครับผมซึ่งผมกดแต่ skill สามมาทุกคนแล้วผมลืมไปว่า skill สามของเคนอ่ะมันเป็น skill พุ่งไปเว้ยโอ้โหเสียดาย กว่าจะชินมือนะครับและคือตัวทาชิมันมาเดินกับผมทำไมไม่ทราบ ยูเอมันเห็นเลยอ่ะ ก็เกมนี้ผมไม่ได้ invade buff แดงแล้วนะครับผมไอทาชิมันไปเดินให้ตัวของ ยู เอ เห็นนะ แล้วก็ยีน่าขึ้นไปเติมอีกตัวหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าเหมือนทาชิจะพยายามเอา buff แดงให้ได้เลยนะ Carry ฝั่งผมจะเป็นตัวของแวนนะครับผมแล้วก็ ตำแหน่งเลนกลางก็จะเป็นตัวของเอนเนตเนาะส่วนตัวผมไม่ชอบเอนเนตเอามากลางเลยนะครับคือ skill มัน หงุดหงิดก็จริงแต่ว่ามันมี damage ที่เบามากนะครับต่อให้คุณจะออกเป็น full damage เนี่ยมันก็เบาอยู่ดีนะครับผม ในช่วง late game เนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาออกเป็นกันเวทกันหมดแล้วนะ เรียบร้อยครับผมทาชิผมแตกไปก่อนหนึ่งคือทาชิก็ไม่ยอมถอยเนาะ เรนดอร์พยายามตีกับโตโร่นะครับตัวนี้เราน่าจะได้นะ slow ไปก่อนนะครับผมปุ๊บแล้วโดนขัดอย่างนี้ปุ๊บเอ้า โตโร่ execute มา จะบ้า ทำไมไม่ให้ปาก kill ล่ะเพื่อน ไม่เป็นไร kill แรกเองนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มต่อดีกว่านะ เราเสียหนึ่งหนึ่งนะครับคือป่ามันเสียนะส่วนเราเสียตัวของทาชินะครับ ทาชิไม่ยอมถอยลงมานี่สิ เรียบร้อยครับผมเอาแล้วทาชิมาตี creep เล็กผมอีก โธ่เอ้ยไปอยู่กับแวนไป เดี๋ยวเราตี buff แดงเสร็จเดี๋ยวเราเริ่มออกล่าแล้วนะครับ ตีไปก่อน สไตล์ในการเดินเกมของ อาร์ วี นี่ก็คือแบบน่าจะเรียบง่ายนะครับไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากใน rank คอนแบบ เริ่มต้นนะ เอเลนดอร์อยู่บนนะครับกับ mage มันด้วยบนสามเพราะงั้นเนี่ยเราตีตัวของ object ได้เลยแม้ว่าเราจะไม่มี punish นะครับก็โอกาสที่เราจะเอาได้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะต่อให้อารัมกับลาวิวจะเข้ามาแทรกแซงก็น่าจะโดนปิด kill นะครับโอเค First Object เนี่ยเราได้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเล่นบนแล้วกันเราจะหลบพุ่มนี้ก่อนนะเราจะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นว่าเราขึ้นมาเติมนะครับ เพราะผมถ้าเดินผ่านไปคลิปเนี่ยมันจะอ่านคลิปได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดักตรงนี้นะครับผม ยู เอ ไม่ก็เอเลนดอร์ต้องผ่านนะครับโอเคปุ๊บยัดเลยแล้วกันเอา แล้วทาชิ ultimate ทำไมวะ เพื่อน ultimate เก็บ kill โอ้โหมันยังไงมันก็แตกอยู่แล้ว พี่ชาย ใช้ ultimate ทิ้งทำไมเนี่ย โอ้โห คือเข้าใจว่าอยากได้ kill ทุกคนแต่ว่าการใช้ ultimate เข้ามาลาดเนี่ยมันเกินไป <laughs> แล้วสมมุติเกิด fight กันอีกรอบหนึ่งขึ้นมาเนี่ยแล้วทาชิมันไม่มี ultimate เล่นเนี่ยเราเสียคู่เลยนะครับ โอ้โดนขโมย kill ไปสองตัวแล้วนะตัวแรกนี่เป็นตัวของอ่าโตโร่นะครับ ตัวที่สองเป็นตัวทาชิ คือเมื่อกี้ยังไงผมก็ปิดตาย แต่ทาชิมันก็ยังคงอยากจะได้ kill นะครับไม่ว่ากันไป ฟาร์มกันต่อครับผม ก็ผมซับไปสองตัวแล้วนะตอนนี้ พยายามเอา object ให้ได้เยอะๆนะครับผมกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเป็นตัว damage ทั้งสี่เลยนะแล้วก็มีตัวยืนตัวหนึ่งนะครับส่วนของเราเนี่ยยืนได้ทั้งหมดสองตัวนะครับแล้วก็มีตัวทำจังหวะอีกทีหนึ่งก็เป็นตัวของอ่า มีตัวโล่เนาะแล้วก็แอนเนตนะครับ ส่วนคุกวงในเนี่ยจะมีตัวโล่กับตัวของทาชินะแล้วก็ตัวโกงอย่างแวนนะครับ มาเดี๋ยวเราได้ออกเวลาหาล่ากันละอุ๊ยโอ้โหลาวิวเลือดอย่างน้อยอะทุกคน เรียบร้อยอลัมแตกไปก่อนหนึ่งแล้วช็อตนี้นะครับไม่มีใครจะมาขโมย kill พี่ได้นะเป็น kill แรกของเรา จริงๆตัวลาวิวมันควรเป็น kill ที่สามของผมเว้ยมาเดี๋ยวเราจะอ้อมตัวของ ยู เอ นะครับอุ้ยโอ้โหแล้วเอเลนดอร์เคลียร์กลางด้วยนี่สิ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเคลียร์กลางก่อนนะครับต้องปล่อย ยู เอ ให้เพื่อนเคลียร์นะ เอเลนดอร์ว่าไงจ๊ะโอเคปล่อยมันไปก่อนนะครับผม สนใจแค่ creep พอนะฮะเพราะว่าไอ้ creep เล็กพวกเนี้ยมันตีป้อม คือมันตีไม่แรงแต่ว่ามันตีกันเรื่อยๆไงมันก็ลดเลือดป้อมเราไปทีนิดทีละนิดนะฮะ และเอเลนดอร์ขึ้นไปเติมตัวโตโร่นะครับโตโร่พยายามยืนชนสองอยู่นะครับฟึบ ulti โอ้โหแล้วเอเลนดอร์มึงกดแช่แข็งเหรอ แล้วมันยังไงแล้วมันยังไงครับผม kill ที่สองของเราฮะ เอเลนดอร์ เอเลนดอร์เอาตัวแช่แข็งมานะครับเมื่อกี้ผมแบบเหวอเลย ultimate ยัดไป เฮ้ย ยู เอ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าปล่อยไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราขอขโมย buff ตัด buff ของเอเลนดอร์ก่อนนะ ถ้าเอเลนดอร์ไม่มี buff แดงเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของมันมี damage น้อยลงนิดนึงนะครับผมเพราะ buff แดงมันทำให้ damage แรงขึ้นแล้วก็ติด slow นะเวลามันโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับ มีใครให้เรากินอีกไหมนะเลนล่างนะครับผมก็ยังคงโดนทีมผมกดอยู่นะครับโอ้โหเรียบร้อยเพิ่งบอกหยกๆเอาแล้วเอเลนดอร์อยู่นี่ครับผมปึ๊บต่อไปก่อนเลย mage ยัดไปก่อนทีโอ้โหยังไม่แรงพอจะปิด kill ชุดเดียวทุกคนปึ๊บอ่ะมันกลับที่เดิมไง พอพอพอ <laughs> พอนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไป wind walk ต่อนะรู้สึกว่า ยู เอ มันจะขึ้นมาเติมนะครับ รออยู่ตรงนี้รอ stack เต็มนะครับรอ passive ทำงานมาเรียบร้อยครับผมแล้วตัวนี้ใครดี ใครดีตัวนี้เลยแล้วกันปุ๊บ ultimate หนีมาทางนี้นะครับผมเราจะหนีไปทางนี้นะ เป็นไง เอาเราไม่ลงนะครับผมเอลดัมเอลดัมนั่นแหละอลัม จะพูดเอเลนดอร์กับอลัมผสมกันเฉย เอเลนดอร์เมื่อกี้คืออย่างเจ็บอะ ยู เอ มันมาช่วยไงก็ไปเกิดใหม่ซะ เราต้องปล่อยอลัมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดู object ต่อนะครับเอเลนดอร์ยังอยู่ที่เดิมไหมไม่อยู่นะครับเอเลนดอร์ไปอยู่เลนกลางนะคงต้องปล่อยไปก่อนนะจะบวกกันเนาะโอเคปล่อยเพื่อนไปนะครับเดี๋ยวเราไปตี object ดีกว่านะ เน้น object นะครับผมทีมเราจะได้เกิดแบบ รวดเร็วเอาแล้วลาวิวอยู่เลนล่างคนเดียวแบบนี้นะครับผม ลายต่อไปเนี่ยหลังจากที่ผมตี object เสร็จเนี่ยลาวิวต้องเกิดใหม่แน่นอนนะครับ เดินไม่ดู roam เลยนะ ลาวิวน่าจะรู้แล้วแหละเพราะผมเพิ่งตีมังกรเสร็จไปนะครับแต่ว่ามันยังไงเล่าอุ๊ยเฮ้ย skill สองมันต้านสถานะนานจังอะ แล้วมันยังไง <laughs> เฮ้ยลาวิวไม่ติดไอ้ skill หนึ่งกับสองผมมันไม่ติด stun เลยนะเมื่อกี้ skill สองมันน่าจะ นานมากนะครับตั้งแต่ buff มานะผมยังไม่เคยเล่นลาวิวเลยนะครับ นี่ผมเพิ่งมาเล่นเมื่อวานเองนะก็ไต่ตั้งแต่ Commander สองนะครับจนตอนนี้เนี่ยอยู่ Conqueror หนึ่งดาวแล้ว เพิ่งกลับมาเล่นนะครับหลังจาก re-season ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม สัปดาห์นี่แหละ กลับมาเล่นดูเพราะว่ามันมีกิจกรรม skin แจก skin ฟรีนะครับของไอตัวเคนนะ ตอนนี้ก็เก็บได้ประมาณยี่สิบเศษอยู่ขาดอีกยี่สิบนะครับ ปึ๊บ อ่ะย้ำนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมแรกของวันนี้เลยนะครับส่วนของเมื่อวานนี้ก็คือเราไม่นับนะ แต่ก็เป็นประวัติการเล่นของผมนั่นแหละ อ่า buff มันซ้อนเนี่ยดิแต่ว่ามันเพิ่งเป็นตัวของ phase สองนะครับน่าจะตีได้แหละ ไม่น่าจะถึกมากนะครับสำหรับ God Slayer นะ เดี๋ยวให้แวนกับทาชิตีไปเลยกันเรารอ wind walk ไปปิดงานนะครับ ตอนนี้นี่คือเกมนำมากนะ ไม่ว่าจะเป็น Object นะครับผมหรือว่า Tower ป้อม หรือว่าการนำอ่าเดินเกมด้วยเนาะและลาวิวเดินหลุดมาอีกแล้วนะฮะ <laughs> ลาวิวนี่คือหลุดหลุดหลายรอบแล้วนะ ได้ไหมเรียบร้อย ยู เอ มี flicker ด้วยไง เดี๋ยวเรา wind walk รอหาตัวแบบบางๆดีกว่านะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมีตัวบางเยอะเกินไปไว้ทุกคน แล้วกรณีที่ผมจะเอาทั้งหมดเลยมันก็ยากนะ และเอ็นดออยู่ตรงนี้ครับผมนี่ ultimate ไปไม่ถึงด้วยพาสซีฟแตกไม่แรงเอาแล้วเรียบร้อย โดนอะไรวะ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเหรอ แล้วยีน่าหายไปไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมวนไปหาตัว ยู เอ ต่อนะครับเอ่อ skill หนึ่งกับ skill สองน่าจะไหวนะ ultimate ผมอีกสามวิพอดีเลย โอเค งั้นแทงเข้าป้อมเลยแล้วกันปุ๊บ skill หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งที่แหละ ultimate ครับผมปึ๊บ ก็เจ็ด kill เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วทาชิเราแตกนะจ๊ะ โอ้โห แล้วโดนไล่ว่าเรียบร้อยเอเนตตามไปอีกหนึ่งตัว ทาชิบอกเพื่ออะไร mate เฮ้ย อย่าเพิ่งทะเลาะกัน เพื่ออะไร mate แล้วเปิดแล้วก่อนหนึ่งเดี๋ยวผมจะหาตัวของลาวิวนะครับ ต้องเก็บลาวิวให้ได้นะ ลาวิวมันยืนกับตัวของอาลัมเนี่ยดิมันเลยเอายากนิดหน่อยครับ ต้องรอมันเผินแป๊บหนึ่งนะแล้วโตโร่เปิดมาแบบนี้นะครับ ultimate สวนไปก่อนหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยเก็บ kill ไปฮะ และอาลัมว่าไงจ๊ะ เออ อะไรเนี่ย จะให้โยนไหม ไม่เข้าเรารอดนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งโยน จะบ้า แค่นี้เอง อย่าทะเลาะกัน เราคนไทย ทาชิบอกโยนดิ ไอเน็ตบอกเค เฮ้ย จะบ้าหรือเปล่า แค่นี้พวกมึงจะไปโยนกันได้ไง เฮ้ย เอาดีๆ ป่ามึงแบกขนาดนี้ ใจเย็นครับผม คนไทยใจเย็นนะ ถ้ามัวแต่ให้อภัยกันเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องให้อภัยกันดิ โอ้โห ใจเย็น อันนี้เกมแรกนะเฮ้ย เกมอย่างนำเลยมันจะทะเลาะกันทำไมเอาแล้วลาวิวยิงโดนผมอีกไอ้เหี้ยก๊อตอย่างแรงเลยสวย อาชีกดซับโลให้เนี่ยครับ เกือบโดนก๊อตปิดคิวแล้วไงล่ะ แต่ว่าทีมผมตอนนี้เนี่ยไอตัวของทาชิกับแอนเนตมันทะเลาะกันอะ แล้วแอนเนตมันบอกโยนไหม ทาชิบอกโยนดี แอนเนตก็แบบโอเค เดี๋ยวกูโยน <laughs> เฮ้ยเอาดี เรียบร้อยครับผมทาชิไปแตกอีกหนึ่งฮะ โอ้ยจะบ้าอย่าเพิ่งทะเลาะกันได้ไหม ตอนนี้ผมพยายามทำเกมให้มันดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมเอา object ให้หมดเลยนะเอาแอนเนตไปยืนอยู่ตรงเลนกลางโอ้ยโอเคนึกว่ายืนนิ่งให้ฝั่งตรงข้ามมาตี ไม่นะไม่นะอย่าทำอย่างนั้น เราคนไทยเนี่ยครับเรารักกันไว้ก่อนนะครับเกมที่เรารักเนี่ยมันต้อง เล่นให้สามัคคีไว้ทุกคนมันถึงจะสนุกนะ แต่ไม่ใช่เกมนี้ <laughs> เอาดี มันต้องชนะดิเออ มาเดี๋ยวเราทำเว็บล่างนะครับผมอีกเว็บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปเติมเพื่อนดีกว่านะ ปล่อยบนเลยแล้วกันเอาแล้วยีน่ามานี่นะครับผมไม่สู้แล้วผมถอยเลยกัน ผมยังไม่ได้ดูของยีน่านะครับเมื่อกี้เราเลยไม่ได้สู้นะแต่ก็ดีแล้วที่ตัดสินใจออกมานะเพราะว่า ยู เอ มันมาเติมด้วยนะครับเดี๋ยวเราผมไปหาตัวของ ยู เอ วนดูว่าอยู่แถวนี้ปะเอาแล้วมาเดินคู่ด้วยไง ป้อมล่างก็จะแตกแล้วนะครับผม อยากเช็คยีน่าดูอะยีน่าของโอเคยีน่ายังไม่ถึงนะครับผมมีดาบ The Minisher ลองเช็คดูนะครับว่าไหวไหมเฮ้ยไหวนะเนี่ยถ้าเราฝืนตีปกติต่อน่าจะไหวนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ในโซนของ ตัวเองเยอะเกินไปนะครับผมเลยไม่สามารถเล่นนานกว่านี้ได้นะเดี๋ยวแตกได้นะครับผม ตอนนี้นี่ผมแบบแปด kill แล้วนะ ถ้าเสียตัวหนึ่งนี่คือฝั่งตรงข้ามที่ได้ kill ผมไปเนี่ยได้เงินเยอะมากนะครับจากการ shutdown แต่ละครั้งนะ ตอนนี้ทีมผมเริ่มสงบเสงี่ยมแล้วครับแต่ว่าแอนเนตกับตัวของทาชิเนี่ยมันรู้สึกว่าจะเล่นกันคนละที่คนละทางไม่เข้ามือกันแล้วนะรู้สึกว่าจะแยกกันเล่นนะครับตอนนี้เอเลนดอร์มาเดี๋ยวผมจะล้วงเอเลนดอร์คาป้อมให้ดูนะครับปุ๊บโอเคเอเลนดอร์เสียหนึ่งกับสองแล้วนะครับเหลียวมันยังไงจ๊ะ เสียหนึ่งกับสองแบบนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ เป็นความพลาดของเอเลนดอร์นะที่ว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในป้อมแล้วฝั่งตรงข้ามคงไม่กล้าเข้าไปนะครับจึงไม่สามารถวิบวับได้นะ แต่ด้วยความเร็วของผมเนาะทำให้ติดสถานะ stun ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องเก็บเอ้ยโอเคแล้วล่ะวิวฟรีเกินครับผมถอยเลยแล้วกันเอา skill สองปาดไปก่อนนะครับให้ฝั่งตรงข้ามในติด slow นะปุ๊บเอาละยีน่ามารับ damage แบบนี้ตีหนึ่งทีครับผมแตกโดน passive ทำงานสอง skill หนึ่งดูดเลือดนะครับผมคือถ้าเราใช้สองกับหนึ่งตีพร้อมกันเนี่ยมันจะได้ดูดเลือดมานะ รอ wind walk ทำงานนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเก็บตัวของ ยู เอ ด้านหลังนะ โดนพี่แน่ ยู เอ อารัมก็ช่วยเธอไม่ได้นะจ๊ะ อยู่นี่เองเหรอจ๊ะสองหนึ่งตี stun พุ่งเก็บงานครับผมแล้วโอ้โหอารัมล็อกเรา และสองกับหนึ่งดูดเลือดไปก่อนหนึ่งทีตีแล้วก็ถอยนะทุกคนแล้วก็สองหนึ่งดูดเลือดตีแล้วก็ถอยนะครับผม สองหนึ่งตีหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยครับผมก็คือการที่เราสองหนึ่งเลยก็ตีแล้วก็ถอยนะครับคือเราจะไม่ให้อารัมเนี่ยใช้ skill โดนเราเลยครับเพราะว่าถ้ามันโดนเราเนี่ยมันจะได้ฟื้นฟู เอส พี เนาะ ไปกันต่อครับผม อ่าต้องระแวงไอตัวของเอเลนดอร์นะไม่รู้มันจะมาเติมเพื่อนหรือเปล่ามันยังไม่มาเอาแล้วลาวิวอยู่นี่ครับผมเรารอมัน flicker นะ ปุ๊บเอาเรียบร้อย <laughs> มันกด skill สองแล้วมันฟรีเว้ยมันไม่โดน slow ผมอ่ะเอาแล้วเอเลนดอร์ครับผมได้ไหมอยากเข้าไม่ได้วะ เป็น kill ของโตโร่นะซึ่งตอนนี้นี่ผมก็สิบสาม kill แล้วนะครับก็ assist ประมาณห้าเนาะยังไม่เสียสัก kill เลย เดี๋ยวเรา object ก่อนแล้วกันแต่ว่าทีมผมมันเริ่มไม่สามารถคีกันแล้วเนี่ยดิแอนเนตมันเริ่มไปเล่นคนเดียวแล้วนะครับผม จากการโดนตัวของทาชีนะ มันแค่ตั้งคำถามทั่วไปไงทำไมต้องงอนกันด้วย แหลงไทยอย่าเพิ่งตึงใส่ผมได้ไหม เราจะชนะไปด้วยกันทุกคนผมเชื่อมั่นเว้ยเกมนี้ยังไงก็ต้อง win แน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเราจะหาตัวโอ้ยแล้วอารัมมันแบบเดินแบบ เดินโซนกว้างด้วยดิคือผมจะเล่นยากนะถ้าฝั่งตรงข้ามมันออกกันอะแต่ว่าถ้าอยู่หลุดแบบนี้ก็เรียบร้อย <laughs> ผมโดนป้อมหมดทุกคน ออกป้อมมาไม่ทันนะป้อมตีแรงมันตี slow ด้วยดิ แล้วแวนพยายามหนึ่งตีตีฟรีตีตีแล้วสามหนึ่งไงแวนไหวเปล่าปุ๊บอ่ะเรียบร้อย โอ้โหโดนเนรอเก็บงานไปครับ แอนเน็ตเราอยู่ล่าง <laughs> เอเนตผมโยนจริงๆนะน่ะ มาเอเลนดอร์ตอนนี้คือมาเอาป้อมบนผมนะเดี๋ยวเราจะอ้อมไปตรง buff แดงฝั่งตรงข้ามเลยนะ ถ้าเราเดินตรงไปหาเนี่ยยังไงก็คือไม่เจอแน่นอนนี่ไงปึ๊บ wind walk ใส่เหรอโอ้โหแค่หนึ่งกับสองก็คือ เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้ แต่ว่า teammate เน้นชัวร์ไง ทีมผมกับฝั่งตรงข้ามคือแบบ โอ้ยทีมผมมันเริ่มไม่สามัคคีกันแล้วอะทุกคน ตอนนี้คือแอนเนตมันแยกเล่นของมันเองแล้วนะ ทาชิก็คือเปิดไฟมั่วด้วยตอนนี้ แวนก็ยืนไม่ได้นะครับผมแวนแตกหลายตัวแล้วว่ามันไม่มีตัวกันให้มันอะ นี่ขนาดเรามีทั้งโตโร่มีทั้งทาชิมีทั้งแอนเนตนะครับ แวนก็เล่นไม่ได้นะเกมนี้ ผมทำให้เกมมันนำสุดๆแล้วนะแต่ว่าทีมเราทำพังนะครับ มันเริ่มจะพังแล้วตอนนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มจะมีเงินเริ่มจะยืนได้แล้วนะครับ ถ้า late game เนี่ยลาวิวเป็นตัว late ด้วยนะครับต่อให้เป็นโตโร่ที่มี เอส พี หรือว่าเกราะเยอะๆเนี่ยก็น่าจะกันไม่ไหวนะเอาแล้วโดนเปิดตาใส่ด้วยนะครับ โอเคผมนึกว่าเอเลนดอร์จะไล่สุดนะ เดี๋ยวต้องหาเก็บงานสักตัวหนึ่ง ลาวิวได้ปะ โอ้โหไม่ถึง อารัมจับใครวะนั่นนะจับทาชีครับผมแล้วเรียบร้อยแวนแตกไปอีกหนึ่ง โอ้และแอนเนตผมไม่อยู่ด้วยแอนเนตผมเคลียร์กลางเต็มระบบ แอนเนตคือไม่เข้าไฟเลยเว้ยทุกคน เดี๋ยวเราจะวนหาตัวบางๆแล้วกันเอานี่ไงลาวิวกับตัวเอเลนดอร์อยู่นี่นะครับ รอปิดงานเน้นชัวร์เน้นชัวร์นะครับปึ๊บได้สักตัวหนึ่งแหละเอองั้นเอาลาวิวเลยแล้วกัน เอเลนดอร์รอดว่ะทุกคน แอนเนตผมขนาดมันไม่เข้าไฟมันยังตายอ่ะ โอ้ จะเคลียร์ได้ไหมเนี่ย skill หนึ่งป่าน่าจะแตกนะปึ๊บเอาละสองไม่โดนด้วยเรียบร้อยครับผม ตัวที่สองของเรา oh my god รู้สึกเริ่มเห็นแววที่จะ ที่จะ lose แล้วว่ะทุกคน และอารัมอยู่กลางด้วยนะครับผมน่าจะเอาตัวของสักตัวหนึ่งได้นะ แต่ว่าถ้าเราได้ตัวหนึ่งยังไงผมก็เสียคิวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราน่าจะหนีไม่ทันนะ แล้วลาวิวมาครับผมจะ wind walk ทันไหมแล้วเอเลนดอร์เดินอย่างเร็วเลยมันต้องสวนมาทุกคนไม่ไหวว่ะ เริ่มเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ไอ ยู เอ บอกว่าคุ้มหรือ ผมก็เลยพิมพ์ส่วนเข้าไปนะครับผมว่ายังไงเกมนี้ผมก็น่าจะได้กันดาวนะครับ เล่นแบบสิบเจ็ด kill อะเสียไปสามตัวนะครับแล้วก็ซับไปห้านะ โอ้ย น่าจะแพ้จริงๆนะครับเกมนี้แรงไทยเนี่ย แค่นี้มันก็ทะเลาะกันแล้วอะงอนกันเฉย ยู เอ บอกงั้นงั้นแอนเนตบอกว่ามีกันดาวเหมือนกัน มึงไม่สมควรจะพูด จะบ้าตายนะครับผมเกมนี้ก็แพ้ไปที่เรียบร้อยแต่ว่าเราคงไม่เสียดาวนะครับเพราะว่าคะแนนผมมันค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับผม ก็น่าจะได้ เอ็ม วี พี ตามที่คาดหวังแล้วก็ได้ได้เอฟเฟกต์กันดาวด้วยนะครับถ้าหากคุณชอบเกม อืมด็อกด็อกที่เรารักนะครับผมก็อย่าลืมกลับมาเล่นกันด้วยนะครับ ROV ใครจะเล่นก็เล่น วันนี้กูพักก่อนไม่ไหว <laughs> แล้วเจอกันใหม่เกมหน้าครับผมนะหากคุณชอบเกมนี้อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์ติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนใครสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บ